วัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวคณะกายภาพบำบัดกัน แต่จริงๆ คลิปนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจทำตั้งแต่แรก แต่ที่ทำออกมาก็เพราะ มันเป็นสัปดาห์นรกที่เรียกได้ว่าสอบ แทบจะทุกวัน ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะถ่ายเก็บไว้ ให้รู้ว่าอย่างน้อยก็ได้ผ่านสัปดาห์นรก ซึ่งจริงๆ คลิป ที่รีวิวคณะกายภาพบำบัดเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยหาได้ตาม YouTube
ก็สำหรับตอนเช้าก็ บรรยากาศก็จะเป็นงี้ สำหรับนี่ก็จะปั่นจักรยานไปคณะ ทุกวัน ในตอนเช้าก็จะมีปฐมนิเทศฝึกงานออนไลน์นะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายก็จะมีนำเสนองาน แล้วก็หลังจากนั้นช่วงว่างๆก็ จะซ้อม mobilize กันที่จะสอบวันศุกร์ เข้าสู่วันที่2ก็ปั่นจักรยานมาคณะเหมือนเดิม ในตอนเช้าก็จะมีสอบทฤษฎี mobilize นั่นเอง ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นสอบปฏิบัติการกายภาพบำบัดทางระบบประสาท ซึ่งสภาพทุกคน เพื่อนๆหลังสอบก็เป็นแบบนี้ เข้าสู่วันที่3 ตอนเช้าก็จะสอบปฏิบัติการใส่ orthosis แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีไป ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก เพื่อที่จะรับการฉายรังสีเอ็กซเรย์บริเวณช่วงปอด เพื่อ เอาหลักฐานตรงนี้เนี่ยไปประกอบการเข้ารับการฝึกงาน ก็ในวันที่ 4 ตอนเช้าก็จะมีสอบทฤษฎีกายภาพบำบัดทางระบบประสาท หลังจากนั้นก็ตอนบ่ายก็จะมีการนำเสนอโครงงาน แล้วก็ ส่วนเวลาที่เหลือก็จะใช้ไปกับการซ้อม mobilize ที่จะสอบในวันพรุ่งนี้ ซึ่ง ซ้อมกันนานแล้วก็หนักมาก จนถึงเย็น
ก็ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยว ไปเอา noodle foam ที่คณะก่อน เพราะว่า มีสอบ hydro ตอนเช้าก่อน แล้วตอนบ่ายก็ค่อยเป็น mobilize นะ เดี๋ยว ไปที่คณะก่อน เนี่ยครับก็ไปเอา noodle foam มาแล้ว เดี๋ยวก็ ไปสอบ hydro ไป
ก็จบแล้วเย่ ก็คือทั้งตอนเช้าตอนบ่ายก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็คือทุกคนเก่งมาก สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วย ไปแล้ว